สวัสดีครับ อยู่กับผมเฟรดนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนลง mod Prison of Evil ครับผมในเกม Resident Evil สี่ นั่นเอง เริ่มแรกเลยนะครับ ทุกคนมีต้องมีเกมใน Steam ก่อนนะครับ เป็นเกมแท้นะ <coughs> แล้วก็มาโหลด mod Project HD ให้หมดเลยครับเนี่ยไฟล์เนี่ยไฟล์พวกเนี้ยก็คือคลิกยังไงใช่ไหมเข้ามาตรงหน้านี้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ description หรือไม่ก็คอมเมนต์ครับ กดมาที่ไฟล์ตรงนี้ครับ manage file เนี่ยแล้วก็โหลดไปให้หมดเลยครับ Project HD พอเราโหลดเสร็จปุ๊บใช่ไหมโหลดเสร็จโอ้โหอะไรตั้งหนาเนี่ยโหลดเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเป็นไฟล์แล้วแล้วแต่ว่าเราจะเก็บไว้ในไหนนะครับ ขึ้นมาเป็นไฟล์แบบนี้เราก็แตกไฟล์ของไอ้นี่มา แล้วมันก็จะเป็นตัวนี้ setup แล้วกดเข้าไปครับ กดติดตั้ง Project Mod Project HD ก่อนนะอย่างแรกปุ๊บแล้วกดไปครับปุ๊บปุ๊บแล้วก็พอติดตั้งเสร็จแล้วใช่ไหมพอเราติดตั้งเสร็จปุ๊บเราก็โหลด mod มาอีกหนึ่งทีครับนี่ขั้นตอนที่สองโหลด mod มาปุ๊บโหลด mod ตรงนี้เลยครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้เหมือนกันนะลิงก์โหลดมาปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นไฟล์แบบนี้มาใช่ไหมพอเราแตกไฟล์ปุ๊บมันจะมีไฟล์ bio โฟร์กับ bit สามสิบสองนี่ครับเราก็เข้ามาที่ Steam กดตรงตั้งค่า แล้วก็กดที่จัดการเปิดไฟล์ภายในเกม แล้วกดเรากดไฟล์ภายในเกมของเกมยิงผีขึ้นมาปุ๊บแล้วเราก็คัดลอกไฟล์สองตัวนี้ครับที่เราจากที่มันเป็น mod ของ Prison นะลงในใน bio โฟร์ ของไอใน Steam ของเราครับเกม Resident Evil สี่ แค่นี้ก็สามารถเล่นได้แล้วครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ <coughs> ในคอมเมนต์หรือไม่ก็ description ครับทุกคนประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ ไปละ ชมไลฟ์สดได้ที่ TikTok ครับผม